กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีครับ บ่ายโมงสี่สิบนาทีณเวลาที่บอลไทยครับ ตอนนี้ทีมเวทีครับกำลังเล็งมือเลยครับพี่น้องด้านตัวเวทีนะแล้วแล้วครับ แต่ว่ายังโครงสร้างด้านข้างครับกับด้านหลังครับแผงจอนะครับ แผงจอด้านข้างด้านหลังครับ ยังไม่เสร็จนะครับยังบ่แล้ว ตอนนี้ก็ ลิฟต์สามตัวเข้ามาแล้วครับทีมจอก็จะลุยงานต่อแล้วครับ นี่เป็นรถทีมฉากทีมประดับครับเริ่มเข้ามาดำเนินการ เพื่อเร่งให้ทันเวลาครับ มื้อนี้ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะเลิกได้บ่ บ่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ เร่งมือกันต่อเนื่องครับกว่าจะได้พื้นที่เนาะ ส่วนทางด้านตู้ลำโพงก็เพิ่งจะตั้งเสร็จครับตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอเพิ่นปรับเคลียร์ด้านหลังอยู่ครับบอลก็จะเดินสายต่อให้แล้วนะครับ เตรียมความพร้อม ให้พร้อม เบิ่งตู้ ตู้ลำโพงข้างนั้นเบนออกบักคักเลย เพราะว่าตอนเร่ง ตอนเร่งมีรถเวทีกับรถขวางอยู่นะครับ แต่บอลกับหนาบเล่าระดับของสันล่อข้างล่างเวทีนะครับ แต่ว่าแนมแนมเบิ่งคือยัง ฟังเนี่ยค่อนข้างจะเบียนออกหลายเลย แมนครับ เบียนออกหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็บ่น่ามีปัญหาแล้วครับ เพราะมันเร่งไกลๆมันเร่งบ่ได้ บอลก็ตั้งตาม พื้นที่นะครับ สังเกตเบิ่ง หน้าตู้ค่อนข้างจะออกข้างถนนครับฝั่งนี้ แนมบ่เห็นจ้อย ทางนี้เบนออกหลายเติบอยู่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าแนวระดับตู้ระดับตู้ข้างนี้มันจะเบนออกแหน่จักหน่อยครับ บ่เที่ยง ไปก็บ่น่ามีปัญหาครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งมือครับด้านหลัง พอหยุดก็กำลังควบคุม ปรับพื้นที่ครับด้านหลังเป็นพื้นที่วิ่งแล้วก็ พื้นที่จอดรถ เครื่องปั่นครับเพราะเดี๋ยวจะ ขยับรถเครื่องปั่นเข้ามา ประจำตำแหน่งแล้วก็ลุย เดินสายด้านหลังครับ เดินให้พร้อมแล้วก็พักผ่อนครับ เดี๋ยวต้องขยับแล้วมา ขจัดรถไฟเขาประจำตำแหน่ง ทีมงานด้านหลังเพิ่นจะได้ เบื้องหลังด้านหลังทีมแดนเซอร์ศิลปินเพิ่นจะได้กางเต็นท์ได้ ได้ลุยครับตอนนี้กะบ่ายโมงกว่าละจะบ่ายสองแล้วครับ ขอต่อบ่
ฮะ
ขอต่อบ่
เอ้ย
สเตย์
แคมรัก
นี่ครับสีบอลว่าง ล่างไว้สองอันครับ เพื่อให้รถอยู่ประมาณล่างด้านด้านนี้ครับตรงนี้ ให้รถอยู่ประมาณนี้ ด้านล่างจะไว้ให้แดนเซอร์ ได้แลนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังแลนขึ้นเวทงเวทีมีพื้นที่แลนครับเพราะด้านหลังบางเทื่อมันจะเอาเต็นท์มาติดรถ บางชุดก็ต้องแลนฝั่งนี้บางชุดก็ต้องแลนใต้เวทีครับ เพราะว่าถ้าเอาเขาแคบเกิน เขาจะแลนยากครับ ระดับระดับประมาณเนี่ยพอดีครับ แต่ใจก็ ให้อยากให้กว้างเลยครับแต่ว่า มันก็ หลายอย่างเนาะจำกัด มันก็ได้เท่าที่ได้ครับพี่น้อง สมบ่
ไม่รู้
สมหรือหวาน
ไม่รู้ ยังไม่ได้ชิมเลย
อันเดียว
อะไร
ขอบคุณครับ อือฮะ <laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลกะขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ